นี่คือสลัดกุ้งนะคะ กุ้งชุบแป้งทอดกรอบๆหอมๆนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำสลัดนะคะในกระปุกเป็นน้ำสลัด นะคะ กินกับสลัดกุ้งนะคะ แล้วก็จะมีแอปเปิลนะคะผลไม้แอปเปิล แล้วก็มีข้าวโพดต้มนะคะข้าวโพดต้ม สีสวยๆ เป็นข้าวโพดหวานต้มๆออกรสหวานนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆหอมๆทอดกรอบๆนะคะ สลัดกุ้งค่ะ แล้วก็จะมีองุ่นนะคะเป็นลูกๆสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีผักสลัดนะคะสีเขียวๆแล้วก็มีแอปเปิลนะคะแอปเปิลสดๆนะคะ หอมๆนะคะ สวยงามด้วยนะคะ สวยงามทุกกล่องเลยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สลัดกุ้งค่ะ เยอะแยะมากมายแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ แครอทด้วยนะคะแครอทสีสวยๆมีวิตามินด้วยนะคะ สีเขียวๆนี่ก็จะเป็นผักสลัดนะคะ แล้วก็มีแอปเปิ้ลนะคะ ข้าวโพดต้มนะคะ ข้าวโพดต้มนี่เป็นข้าวโพดหวานนะคะต้มแล้วก็จะกินออกรสหวาน น้ำสลัดนะคะน้ำสลัดในถ้วยนี้นะคะ น้ำสลัด สลัดกุ้งนะคะ สวยงามเลยนะคะสวยงามนะคะสวยงามแล้วก็อร่อย น่ากินนะคะ สลัดกุ้งค่ะ กุ้งนี้เขาจะแกะก่อนนะคะแกะทำความสะอาดแล้วก็จะมาชุบกับแป้งนะคะ แล้วก็เกล็ดขนมปังแล้วก็ไปทอดให้กรอบๆนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ